สวัสดีครับเภสัชกรร้อยเอกทัชพลชมสกุล ซี อี โอ บริษัทเฮลท์เนตจำกัดครับ ผลิตภัณฑ์ Besuto สิบสอง เป็นนวัตกรรมเจลเคลือบมือปราศจากแอลกอฮอล์ซึ่งผ่านการทดสอบว่าสามารถที่จะกำจัดเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า เชื้อมือเท้าปากและเชื้อ เอช วี ได้นะครับ โดยเราทำการทดสอบที่คณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนมหาลัยมหิดลและคณะแพทยศาสตร์มหาลัยสงขลาพบว่าสามารถที่จะยับยั้งเชื้อได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่เกินหนึ่งนาที ครับ นอกจากนี้ Product ตัวนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมี Thin Film Technology ก็คือฟิล์มเคลือบมือบางๆ ช่วยให้สามารถที่จะป้องกันจากเชื้อโรคได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ Product ตัวนี้เนี่ยเรายังส่งไปทำไปชิงรางวัลที่แคนาดา ซึ่งได้รางวัลเหรียญเงินมาด้วยนะครับ ด้านนวัตกรรมครับ จริงๆจุดเริ่มต้นมาจาก pain point ส่วนตัวเลย พอดีลูกสาวตอนสองขวบครับติด อาร์ เอส วี ซึ่ง อาร์ เอส วี เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่แพร่ระบาดทุกปี แล้วก็ไม่มีวัคซีน นะครับ แล้วก็การป้องกันเนี่ยคือต้องให้เด็กล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ยเด็กสองขวบไม่สามารถที่จะล้างมือตลอดเวลาได้ เราก็เลยพอดีเราไปเจอตัวนวัตกรรมตัวนี้ซึ่งมันเพิ่งเริ่มต้นที่สวทชนะครับ ก็เลยเกิดความร่วมมือกันเพื่อต่อยอดเนี่ยเอามาเป็นเจลที่สามารถที่ป้องกัน อาร์ เอส วี ได้ แล้วก็ นอกจากนอกจากเรื่องของการวิจัยแล้วเนี่ยเรายังทำ Market Research ด้วยว่าจริงๆผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับ พอผ่านจากจุดนั้นเนี่ยมาสักครึ่งปีปรากฏเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า พอดีโควิด สิบเก้า กับเชื้อ เอช วี เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับเราก็เลยทำการทดสอบที่คณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนมหาลัยมหิดลพบว่าสามารถที่จะฆ่าเชื้อก่อโรคโควิด สิบเก้า ได้ โดยฆ่าได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เลยเป็นที่มาของเจลตัวนี้ โดยที่เราทำสองอย่างก็คือเราทำ Market Research ด้วย เราทำงานวิจัยคู่กันด้วยก่อนที่เราไปเป็น Product นะครับทำให้ตอนที่ออกสู่ตลาดเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมาก ทั้งจากในประเทศไทยแล้วก็จากต่างประเทศนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีลูกค้าบางคนเนี่ย เมลมาบอกว่าขอบคุณมากเนอะที่มีเจลอย่างนี้ คือเขามือพังหมดแล้วจากแอลกอฮอล์เจลนะครับ แต่เจลตัวนี้เนี่ยนอกจากไม่มีแอลกอฮอล์แล้วไม่ทำลายมือแล้วเนี่ยมันยังช่วยถนอมมือด้วยทำให้มือนุ่มขึ้นด้วยครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราทำ Market Research ในหลายประเทศมากนะครับ ก็คือ มีทำไปที่จีนด้วย ปรากฏว่าที่จีนเนี่ยตอนนี้ปัญหาโควิด สิบเก้า คือเริ่มหมดไปละ แต่เขามีปัญหาเรื่องของมือเท้าปากนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราน่าจะทำตลาดเรื่องมือเท้าปากที่จีนต่อนะครับ ตอนนี้สินค้าตัวนี้เนี่ยมีผ่านช่องทางร้านขายยานะครับ ก็จะมีแบรนด์ฟาร์แม็กไอแคร์ศิริเวชร้านยาองค์การเภสัชนะครับ หรือง่ายสุดก็คือช่องทางออนไลน์ มีทั้ง Shopee Lazada แล้วก็มีใน ไลน์ แอดด้วยนะครับ